คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai
This match, Thailand versus Australia. Where are my Aussie friends? อยู่นี่นะครับ 4-5 คนนะครับวันนี้ออสซี่เต็มบ้านเลยนะครับผมศึกนี้น่าสนใจครับเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากค่ายแฟร์เท็กซ์อีกแล้ว วันนี้นี่ค่ายแฟร์เท็กซ์ยกมา 3 เลยนะ
ครับผม
คล้ายๆกับ The Battle ของเราเลยนะครับลองวัดกันดูถูกต้องแล้วครับ
muaythai battle
ถ้าเกิดมีสแตมป์คุณภาพของแฟร์เท็กซ์ผมคิดว่าน่าจะต้องดุอยู่ ผ่านไปหนึ่งแล้วชนะหนึ่งเหลืออีก 2 วัดกันหน่อย
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกชาวออสเตรเลียสังกัดค่ายแฟร์เท็กซ์จังหวัดชลบุรีวัย 18 ปีครับคนนี้นี่เป็นนักชกพันโหดครับสถิติการชกมาแล้ว 17 fight ชนะ 13 fight แพ้ 3 fight ครับ
Our Australian warrior, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner tonight, 18 years of age, training at Fairtex. He is very persistent, in-your-face kind of fighter, loves to put pressure, still relative new to the fight game, but already holding a very good professional record. 17 professional fights, 13 victories, 1 draw, and only a mere 3 losses.
เอาละครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศออสเตรเลียสังกัดค่ายแฟร์เท็กซ์เจสซี่มาร์ช
ปรบมือปรบมือปรบมือ Ladies and gentlemen, introducing your Australian warrior, fighting out of the blue corner tonight. Let's hear it for Jesse March.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกชาวจังหวัดมหาสารคามสังกัดค่ายดาบรันสารคามวัย 19 ปีสถิติการชกมาแล้ว 68 fight ชนะ 48 fight ครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior, 18 years of age, but already holding over 3 times the fight experience of his Australian opponent. He has notched up almost 70 fights, racked up almost 50 victories. Sneaky fighter, loves to sneak in shot and ambush his opponents.
ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดมหาสารคามฟ้าพยัคฆ์ดาบรันสารคาม
ปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior tonight, representing Maha Sarakham, 19 years of age. Let's put your hands together and welcome ฟ้าพยัคฆ์ดาบรันสารคาม
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการครับ คู่แรกนั้นคว้าซุปเปอร์โบนัสคู่ที่ 2 นั้นคว้าโบนัสเอาละครับมาถึงคู่ที่ 3 มาจับตาดูครับฟ้าพยัคฆ์ดาบรันสารคามจากไทยนะครับ 64 กิโลกรัมเจอกับเจสซี่มาร์สหรือว่าเจสซี่แฟร์แท็กครับจากออสเตรเลีย
นี่แหละครับอย่างที่บอกท่านเรียนท่านผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นๆครับว่าวันนี้เนี่ยจะกระพริบตาไม่ได้เลย2คู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ดีกรีความมันความร้อนแรงนี่ทะลุประหลอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรครับมาพบกับนักชกจากอีกหนึ่งค่ายจากแฟร์เทคนะครับ เจสซี่มาร์ชครับ เด็กหนุ่มวัย18 ปีจากออสเตรเลียปัจจุบันอายุ18 ปีครับ175 เซนติเมตร เป็นลูกศิษย์ของคุณเปรมบุษราคำวงครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคโดยคุณโบแลมโบแฟร์เทคนะครับ ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับลูกศิษย์ของหมวดรันสารคามหรือว่าร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลนะครับฟ้าพยับดาบรันสารคามหรือว่านายธนากรโหจันทร์ครับจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอายุ19 ปีครับ3ฟอร์มหลังยังไม่ชนะใครครับแพ้2ครั้งชนะเสมอ1ครับ นี่เลยครับหมวดรันสารคามก็คือประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
และล่าสุดนั้นเพิ่งได้รับรางวัลผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับกองทัพภาคที่ 2 นะครับรับประกาศนียบัตร ประกาศเกียรติคุณไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ สร้างความดีให้กับสังคมหลายรายการเหลือเกินครับสำหรับหมวดรัน ที่สำคัญนั้นเป็นคนที่ปลุกกระแสกับวงการมวยภาคอีสานให้กลับมาบูมขึ้นอีกครั้งหนึ่งในฐานะตำแหน่งของประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
ครับ
กรรมการปิยะเหลงสุดใจครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีส่วนข้างล่างนั้นมีพงศักดิ์แป้นละม่อมธนพัฒน์เสือแก้วและก็ธนวุฒิลังรองนุสรณ์ครับ
วันนี้หมวดรันไม่ได้เดินทางมาครับแต่ว่าเปิดรอชมอยู่ที่หน้าจอทีวีครับวันนี้ส่งให้คุณน้อยบ้านโป่งดูแลทางด้านนักชกในค่ายของดาบรันสารคาม นี่คือทีมงานครับขึ้นไปถอดมงคล อะไรครับ สองคู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่า โอ้โหทำเอาเหนื่อยเหมือนกันครับแลกกันสนุกเร้าใจ ทุกวินาทีจริง
และการันตีได้เลยครับว่าฟ้าพยัคฆ์มาโชว์ฟอร์มที่ max muaythai แห่งนี้นั้นสนุกดูเดือดเร้าใจแฟนมวยตลอดครับวันนี้เสียเปรียบช่วงเล็กน้อยครับ
แต่ชกน้ำหนักเท่ากันนะครับ64 กิโลกรัมใหญ่จริงครับนักชกวัย18 ปีจากออสเตรเลีย
เจสซี่นั้นได้เปรียบลอยกว่านิดหน่อย โอ้โห ศอกขวา
นี่คือครั้งแรกของหนุ่มจากออสเตรเลียนะครับที่เวที8 max muaythai โอ้โหเดินหน้าลุยทันทีเลยครับเจสซี่
พยายามจะล้วงลำตัว ฟ้าพยัคฆ์ พยายามเล่นงานบริเวณฐานล่างก่อนครับฟ้าพยัคฆ์
เคาะไปที่ต้นขาครับบอกว่าทนได้ครับเจสซี่ เอาละครับฟ้าพยับนี่ครับแข้งขวาแนบเข้าลำตัว โอ้โหเจสซี่ โตแต่ละดอกอันตรายเหมือนกันครับ โอ้โห
โอ้ย
ฮุกซ้ายตัดลำตัวดอกนี้ครับเสียงดังฟังชัดครับ
โอ้มาแบบแชมป์โลกเลยครับ ฟ้าพยัคฆ์นั้นประเภทดื้ออยู่แล้วครับ
นี่ครับพยายามต่อยหมัด ชุดครับ เจสซี่ขยับหลุยโอ้โหดักด้วยศอกครับฟ้าพยับ บิดมา การลูดการไล่แขนไม่ธรรมดาครับเจสซี่ วันนี้มีนักชกชาวออสเตรเลียนี่2รายด้วยกันครับ จากค่ายแฟร์เทค เดี๋ยวคู่ต่อไปมีเจทอนสกินครับโอ้โห
โอ้ย
ศอกของเจสซี่ครับ โอ้วงในพยายามจะไล่แขนและเสียบครับ
วงในก็ไม่ธรรมดาครับนักชกจากออสซี่คนนี้
นี่ครับจังหวะศอกกลับครับ ฟ้าพยับดักได้ดูครับคีบแม่พยายามจะคีบคอ โอ้โหทิมขวา นี่ครับแล้วดักด้วยเข่าครับฟ้าพยับ
มาแล้วครับซ้ายหน้าฟ้าพยัคฆ์เล่นงานบริเวณลำตัว เจสซี่ถีบแล้วดูครับหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัต มาเต็มๆเลยครับเจสซี่
โอ้ต้องบอกว่าเล็กกว่าต้องลงทุนครับ ฟ้าพยับพยายามจะมีศอกงัดเข้ามาใช้ครับกรรมการปิยะแยกมากลางเวทีเจสซี่เดินลุยทันทีเลยครับ นี่โอ้โหศอกสั้นๆครับของเจสซี่
ยังเปิดแผลแตกของฟ้าพยัคฆ์ไม่ได้ครับฟ้าพยัคฆ์พยายามเล่นงานบริเวณลำตัวเหมือนกัน
เจสซี่ก็ไม่ยอมครับมีหมัดล้วงลำตัวตลอดครับโอ้โหแล้วเสียบขวายัดมาเกือบถึงหน้าอกครับ
แล้วมีเหลี่ยมตัวช่วยเจอซ้าย เจอแข้งขวาของฟ้าพยัคฆ์ได้เลือดแล้วครับ
อ้าว ของใครครับ เหมือนมีรอยเลือดเปิดอยู่ที่บริเวณคางของเจสซี่ครับ
ไม่รู้ว่าเลือดของฟ้าพยัคฆ์หรือว่าเลือดของเจสซี่ครับ
โอ้น่าจะเป็นของเจสซี่เลยครับ ฟ้าพยับยังหน้าตาเกลี้ยงอยู่พยายามเดินหน้าลุยเสียบซ้าย โอ
โอ้ย
้ย ศอกขวาครับ ฟ้าพยับดื้อครับ
อ้าว
หมดยกครับ ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับแปน max muaythai ครับคู่ที่3ของรายการนี่คือเจสซี่มาร์ชครับจากออสเตรเลียแฟนตาซีเซียเปมยังอยู่กับเราครับ มาติวเข้มให้กับนักชกร่วมค่ายส่วนทางด้านฟ้าพยับครับมีคุณน้อยบ้านโป่งครับ ติวเข้มอย่างหนักเช่นกันครับนี่คือตัวแทนของหมวดรันนะครับ โอ้ดูภาพช้าศอกกลับครับแม่ยังติดการ์ดของทางด้านฟ้าพยับ โอ้โหและศอกซ้ายศอกขวาสั้นๆของเจสซี่อันตรายครับเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาครับวัย18 ปี
ว่ากันต่อครับยกที่2มาพิสูจน์ครับตอนนี้เสี่ยเปรมบุษราคำวงยังอยู่กับเราครับ และที่สำคัญวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักชกถ้วยพระราชทานครับรณรงค์ดาวแปดริ้วก็อยู่ในสนามทุ่งมนวิทยาขนส่งก็อยู่ในสนามเหมือนกันครับ
โอ้โหขนลุกเลยครับ ยอดมวยในอดีต
โอ้ย ตำนานทั้งนั้นครับโอ้ยพยัคฆ์เบียดเข้ามาเสียบได้
โอ้โหเข่าแลกศอกครับตอนนี้ ฟ้าพยับนี่แทงมาเจสซี่สวนด้วยศอกทันทีเลยครับ ดูครับฟ้าพยับ ตั้งรับจับไหนเสียบซ้าย ดูครับเดินเสียบซ้ายยัดเข้าไปเจสซี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับได้เปรียบความยาว
วงนอกไม่รู้ครับแต่วงในฟ้าพยัคฆ์บอกขอผม อ้าวเปลี่ยนเข้ามาเสียบ กดลงมาเสียบครับเราดูครับตัวเล็กกดตัวใหญ่แล้วเสียบเนื้อเน้นๆครับ
จังหวะกระทุ้งแต่ละดอกครับอ้าวมีสะเทือนแล้วครับเจสซี่
เอาพยายามจะแก้ด้วยศอกครับ
นี่ครับ
มวยหมัด ต้องแก้ด้วยศอกมวยเข่าต้องแก้ด้วยมวยหมัดอ้าว
เหมือนที่หลังของเจสซี่นี่สักยันของไทยนะครับ แต่ดูเดี๋ยวดูครับว่าแทงทะลุไหมครับ ฟ้าพยับเดินหน้าทิ่มลำตัวแล้วเสียบขวายัด เจสซี่ไม่กลัวครับปะทะโอ้แม่หมัด 1-2 หลุดเจอแข้งขวาเลยครับ
พยายามจะใช้ศอกขวานะครับเจสซี่ แต่พอโดนเข่านี่ออกการไม่ดีให้เห็นเหมือนกัน
ดูครับพยายามจะใช้วงในครับฟ้าพยับ โอ้เจสซี่ก็เดินหน้าลุยลูกเดียวเหมือนกันครับ นี่ครับดันมาเจอเข่าดักเอาไว้ครับ โอ้วงในเป็นฟ้าพยับเลยครับ
เล็กกว่าแต่เก๋ากว่าครับกระดูกประสบการณ์ฟ้าพยัคฆ์กดลงมาแล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่าเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนครับมาเจสซี่ฮุกซ้ายแล้วต่อยขวา
โอ้ฟ้าพยับกัดฟันสวนด้วยเข่าขวากระแทกคืนครับ ดูครับนี่ฮะตีจนสีข้างนี่แดงไปหมดแล้วครับสำหรับเจสซี่
เอา พยายามเข้ามาเสียบด้วยขวาโอ้เจอศอกขวา
วันนี้ต้องแจ้งเกิดให้ได้เช่นกันครับฟ้าพยายาม3ฟอร์มหลังไม่ชนะใครโอ้โหแข้งขวาของเจสซี่
สถิตินั้นมีไว้ทำลาย แพ้ชนะไม่ว่าแต่ต่อยสนุกเหลือเกินครับฟ้าพยัคฆ์
เริ่มมีผ่อนเกมหรือเปล่าครับฟ้าพยับเร่งเยอะเกินไปก็ไม่ใช่เป็นผลดีนะครับ
ที่นี่นั้นเน้นที่มวยต่อยสนุกไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับ
แข้งขวาของฟ้าพยับพยายามจะถีบดักเอาไว้ครับเจสซี่เดินลุยตอนเข้าหาบวกด้วยศอกครับ
โอ้ย เฉียวไปนิดเดียวครับแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
โอ้วงในต้องบอกว่าเป็นฟ้าพยับนี่เหมาครับแต่วงนอกนี่ชวัดเฉวียงด้วยศอกของเจสซี่แล้วก็กระแทกคืนเหมือนกันอ้าวดูครับใครดีใครอยู่ครับ
โอ้ยดูครับ ตัวเล็กกดคอตัวใหญ่มาตีสนุกแน่นอนครับ
เราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายของคู่มวยคู่ที่ 3 ครับเจสซี่มาร์ชกาจากออสเตรเลียครับ
โอ้วันนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่ามวยในรายการตั้งแต่คู่แรกนะครับ สนุกดูเดือดเหลือเกินครับ
โอ้โหศอกขวาเมื่อสักครู่นี้ครับโดนบริเวณจมูกครับแต่ไม่แตกนะครับ
นี่ครับโดนอีกแล้วครับ
แต่วงในกลายเป็นฟ้าพยับทำได้ดีกว่าแต่ยังประมาทศอกของเจสซี่ไม่ได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับแฟน max muaythai ครับนี่คือความมันระดับโลกของจริงครับ
ยกสุดท้ายครับ กรรมการปิยะเหลงสุดใจเรียกมาแล้วสับมือให้ชก ไม่ต้องเตือนเลยครับคู่นี้ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกครับดูครับ
เอาละครับใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับหรือสั่งซื้อของปุ๋ยโฟร์แมนครับ0615648888ครับ
ครับ
ติดต่อกันได้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมน
ราคา คนไทยคุณภาพเต็ม max ครับ เสียบด้วยเข้าขวา ลุยครับไปครับ
เอาละครับดูครับแม่ตั้งคาไว้เลยครับฟ้าพยับ ไม่ถอยครับโอ้โห
โอ้ย
เข่าซ้ายของเจซี่ครับ
เอา ผลัดกันเสียบเลยครับ
โอ้อย่าท้อครับ ต้องบอกว่าอย่าท้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับศอกของเจซี่มาอีกแล้วครับ
นี่ครับ โอ้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเจสซี่
ฟ้าพยับพยายามจะเล่นที่วงในครับ ดูโอ้โหศอกซ้ายสั้นๆอ้าวตบด้วยขวาอีกทีนึงครับ
โอ้ย แกมาเป็นสูตรเลยครับ ศอกซ้ายศอกขวาแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้าย และมีเหลี่ยมตัวช่วยครับเจสซี่
ฟ้าพยับเสียบได้2ดอกซ้อนๆเจสซี่คืน โอ้โหครับ
โอ้สนุกจริงๆครับ นี่คือความมันความเร้าใจความสนุกของ8 max muaythai
ลุ้นระทึกยันวินาทีสุดท้ายอีกแล้วครับอีกหนึ่งคู่ครับ โอ้โหถีบไปที่ปากของฟ้าพยับเลยครับเจสซี่อ้าวแต่เดินเข้ามาเจอเข่า
บาทาลูกพักของเจสซี่
โอ้ตอนนี้ใครดีใครอยู่ครับนี่ครับพยายามจะยัดด้วยเข่าซ้ายเจอสวน
แกเสียบซ้ายโอ้ดูครับเสียบซ้ายแทงขวา โอ้เจอสวนเหมือนกันครับเข่าซ้ายของฟ้าพยัคฆ์
เจสซี่นี่ครับกระโดด
โอ้ย
<laughs> แทงเข่าเลยครับ2ชั้น
กระโดดเข่าลอยดอกนี้ของเจสซี่นั้นทำได้ดีครับ เอายังคงเบียดเข้าไปเจสซี่ทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบซ้าย
วงในล้วนๆครับคู่นี้เกมนี้ เจสซี่เดินลุยโดนดักด้วยเข่าดันออกมาเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับสำหรับฟ้าพยับ โอ้ยศอกซ้ายเอ้าถึงกับเอียงเลยครับ ฟ้าพยับไปเปิดหน้าครับเจอศอกของเจสซี่
นี่ครับยังคงเดินเข้าหานะครับเจสซี่
ขยับลุยต่อทันทีครับเจสซี่ โบกไม้โบกมือขยับต้อนสับศอกขวายัดเข้าไป
โอ้โหได้เสียวได้ลุ้นตลอดเลยครับศอกขวาของเจสซี่
ถือว่าเป็นขุนศอกคนใหม่จากออสเตรเลียเลยครับ
อ้าวแล้วเตะก้านคอโอ้โดนเข้าไปถึงหน้าสะบัดเลยครับสถานไปเหมือนกันครับฟ้าพยัคฆ์
ถึงแม้ว่าจะ มีการ์ดคอยบั่นทอนแรงนะครับแต่ยังกระเด็นเหมือนกันครับฟ้าพยับ เอาละครับถึงนาทีบีบหัวใจ โอ้โหขวาหลุดครับ
ขยับเข้าไปโอ้โหดูครับเสียบซ้ายมาแล้วครับ
มาอีกหนึ่งชุดครับสำหรับเข่าของทางด้านฟ้าพยับสุดท้ายครบแล้วครับ
โอ้
ครบ3ยก ต้องบอกว่า ระทึกใจครับ ดูครับภาพช้าจังหวะดักเสียบซ้ายโอ้โหเอียงเหมือนกันครับแล้วตบด้วยศอก หน้าสะบัดและลูกถีบนี้ของเจสซี่เป็นภาพการโชว์ของเจสซี่ล้วนๆเลยครับชุดนี้
แล้วนี่ครับเตะ หมายก้านคอเลยครับหน้าสะบัดไปเหมือนกัน
โอ้โหคู่นี้ ทำเอาหืดจับเหมือนกันครับต้องลุ้นครับ รางวัลโบนัสซูเปอร์โบนัสจะออกหรือไม่และใครครับ
และที่สำคัญนั้นเสียงตบมือรอบเวที max สเตเดียมแห่งนี้ครับเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับนักชกทั้งคู่ครับ
ต้องบอกว่าแฟนมวยครับเชื่อหรือไม่ครับว่าแฟนมวยที่เวทียังไม่มีใครกล้าลุกออกจากเวทีนี้ไปครับ มันจริงๆครับ คะแนนจากกรรมการปิยะเหลงสุดใจไปอยู่ที่คุณเบียร์นะครับไปลุ้นกันครับใครจะได้รับการชูมือ
คุณผู้ชมครับเดือดทุกคู่จริงๆครับวันนี้ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราไปลุ้นครับว่ารางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round.
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Bonus ปุ๋ยโฟร์แมน
เอารับรางวัลโบนัสทั้งคู่ครับรับไปคนละ 5,000 บาท และตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is draw เสมอ เสมอกันทั้งคู่ครับ โอ้มันจริงๆคู่นี้และผลการตัดสินออกมาเสมอกันครับ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน คู่หน้าครับ thai ปะทะออสเตรเลียอีกหนึ่งคู่ครับ นี่แหละครับศึก muaythai ความมันระดับโลก 8 Max Muay Thai